นางฟ้าสารพันไปกันตอนนี้รอบนี้ก็แล้วกันนะจ้าเด้อ อะขอเสียงนางฟ้าดังๆนะจ้า
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับจัดให้
ตะเวนพวมสิตกดินอนกกามวยบินสู่โรงรังแต่ซุ่มหอจอบสิออกจากหัง อารวมแกงหัวตังไปเที่ยวเซินเซินเซินไทยบาดเอิญว่าแกงนางฟ้า อาป้าแป้งตั้งหน้าบอกกระเทินไล่โซเชอินละออกเซินตำข้อเหล่านอเพิ่นให้โซคักแกงนางฟ้า ชายอผู้บ่าวเอิญอาแคบสั้นของเพิ่นมาของเพิ่นของเพิ่นนี่เอิญว่านางฟ้า มาเล่าแล้วก็เดาเงียบเงียบเอาผู้ใส่แล้วก็เดางับงับนางฟ้าหรือก็แหลบเป็นมือเอแท้เด็กแสงสีซื่อคือเขาว่าละเฮอ อันว่าไฟแสงสีเปลี่ยนที่ให้เป็นคนมาเอาพวกเขาแกงนางฟ้า มือนี้นาสิบห้ามวนเดานาหารอยู่ทนหวนบ่เป็นการรบกวนซุ้มเจ้าดอกนอบ่เป็นการรบกวนซุ้มเจ้าดอกนอเพลงเหล่าขาวเมาหัวสักนี่คือเอกลักษณ์ของแกงนางฟ้าถ้าเป็นอกโลกข่าวตั้งแต่หน้าเดี๋ยวบังคอบังคาคือเล่ดำคักแน่เดี๋ยวบังคอบังคาคือเล่ดำคักแน่ยังไง อ้าวอันนี้พอแต่ได้ได้ยินเสียงหมอลำแล้วก็เป็นต่างใจบ้านนาหัวผู้แบ่แหวมาเมสูร่มแกงนางฟ้าสิเป็นโชมโดดตรงดงแล้วก็ดินดาวดาวใจผู้มาในบ้านให้บ้านให้เพิ่นแนมแนมมาดักเล็ดไปเล็กละผู้ไหลสนแล้วก็แม่นอาหารเอิดหมู่พวกมามวนน้ำกันเด้ละน้องพี่น้องเอ้ย